สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องโกไว้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาสาธุนะครับ ยินดีกับหลวงพ่อพัฒน์ของเรานะครับ ได้เลื่อนยศเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมนะ เออ ได้เลื่อนยศเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมก็สาธุกับท่านด้วยนะครับ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับผมนะ เออ ก็ยินดีด้วยสาธุด้วยครับผมก็นี่คือพัดยศใหม่นะครับของหลวงพ่อท่านนะครับผมพัดยศแต่ละพัดยศนะครับผมก็จะบอกตำแหน่งของคณะพระสงฆ์ของท่านนะครับผมบอกตำแหน่งนะครับผมบอกยศของท่านนะครับผมนะเออซึ่ง การเลื่อนสมณศักดิ์นี่หรือสมณศักดิ์นะครับผมก็จะมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนะครับผมนะสมัยสุโขทัยแล้วนะครับผมก็ทำเนียบของการเลื่อนสมณศักดิ์นะในปัจจุบันก็จะมีทั้ง ทำเนียบที่หนึ่งนะครับผมนะสมเด็จเป็นพระสมเด็จพระสังฆราชนะครับผมมีหนึ่งองค์นะครับผมนะต่อมาก็จะเป็นสมเด็จพระราชาคณะสิบรูปเนี่ยครับที่หลวงพ่อพัฒน์ ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นมานะครับผมก็เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับผมก็ประกาศออกมาชัดเจนนะครับผมเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่เองนะครับผมก็ แต่งตั้งทั้งหมดนะสิบเอ็ดรูปนะครับผมนะแต่งตั้งทั้งหมดสิบเอ็ดรูปก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับผมนะตั้งสมณศักดิ์นะครับผมพระราชาคณะทั้งหมดสิบเอ็ดรูปนะโดย หลวงพ่อพัฒน์ของเราก็อยู่ลำดับที่ห้านะครับผมนะ เนี่ยครับท่านใดที่ยังไม่เห็นโกก็วงกลมให้ดูนะครับผมนะเดี๋ยวโกจะซูมให้ดูก็ชื่อว่าพระครูนิวิตปุญญากรนะครับเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับผมนะเออนี่ต่อไปก็สาธุกับท่านด้วยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้นะซึ่งก่อนหน้านี้นะ ท่านหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมหลวงพ่อพัฒน์ของเรานะครับท่านก็ได้รับ พระราชทานพัดรองนะครับพัดรองนี่ครับจะเป็นแบบนี้ตามที่ โกได้ทำคลิปออกก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมออกก่อนแล้วก็แสดงความยินดีสาธุกับท่านไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมได้รับพัดรองก็จะมีทั้งสมเด็จเจ้าพระคุณธงชัยนะครับร่วมแสดงความยินดีสาธุนะเออ ไม่ว่าจะเป็นพี่ป๋องสุพรรณนะครับผมนะเออนี่ครับ นี่ครับ ได้รับพระราชทานนะครับผมพัดรองนะเออตามนี้ก็ยินดีกับลูกศิษย์ทุกท่านด้วยนะครับผมต่อไปนี้ก็คง นะ ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็คงจะแบบเยอะมากขึ้นเนาะก็ท่านก็มีความเมตตาสูงนะครับท่านมีความเมตตาสูงแล้วก็สร้างสาธารณประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือโรงพยาบาลนะครับท่านสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับเพื่อ สู่คนรุ่นรุ่นหลังนะสู่คนรุ่นหลังนะสำหรับลูกหลานรุ่นรุ่นหลังหรือคณะสงฆ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์โรงเรียนนะครับผมให้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานนะถือว่าท่านสร้างสาธารณประโยชน์นะครับผมนะผมก็สาธุกับท่านด้วยนะครับผมนะ อืมก็วันนี้นะครับผมโกก็ได้มานำเสนอนะครับผมนำเสนอเรื่องดีๆนะครับที่น่ายินดีสำหรับหลวงพ่อพัฒน์ ของเรานะครับผมอืมนี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมนะเออประมาณนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดติดตามช่องโกด้วยนะครับผมช่องโกด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะเออเดี๋ยวโกก็จะมี ทุกสิ่งทุกอย่างนะใครจะมีเหรียญเก็บเหรียญอะไรถ้ายังไม่มีเก็บก็เก็บไว้นะครับเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับผมรุ่นลูกรุ่นหลานเรานะครับผมเหรียญดีๆท่านก็อายุร้อยปีแล้วนะครับผมก็ท่านก็อายุร้อยปีก็น่าจะมีอนาคตต่อไปท่านก็คงไม่ได้สร้างพระแล้วนะครับผมนะถ้าเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นมานะครับอายุท่านก็เยอะก็ฝากกดติดตามทุกท่านด้วยนะครับผมให้ทุกท่านกดติดตามก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับวันนี้โกลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน